นี่ค่ะรีวิวต้นไม้ที่บ้านนะคะจะมีต้นจำปี แกต้องถามด้วยสิ
อ้าวมีต้นอะไรบ้างคะ
อันนี้คือต้นธูปนะคะ ต้นธูปสีนะคะ หรือว่าใบเตยทิ้งนะคะ นี่ต้อยติ่งสีม่วง
มันไม่ใช่ต้อยติ่ง
ต้อยติ่งฝรั่ง
จริงเหรอ
เออ แกไม่รู้จัก This is a จันผานะคะ จันผาของเรานะคะ จะเหมือนกับต้นมะพร้าว ที่เอียง 45 องศา ถึง 180 องศา นี่คือบ้านที่มีไร่งา100 เอเคอร์ แล้วก็ผ้าม่าน มาดูตรงนี้ค่ะ ซูมค่ะซูม ผนังวินเทจ สไตล์อิตาเลียน ยุคโปรตุเกส2995แล้วก็คุณแม่ค่ะ
กระโดนดิคะ
คุณแม่ผู้เป็นเชฟนะคะ เชฟขายก๋วยเตี๋ยว มันนี่ค่ะหน้าบ้านเราเยอะค่ะ อันนี้อย่าไปดูมากค่ะ มันก็จะหลอกอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะร้านน้อยๆนะคะ ร้านน้อยๆ100 เอเคอร์นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ มากินได้นะ
ต้นไม้ละข้างนอกไม่รู้เลย
ต้นไม้ข้างนอกไม่บอกค่ะ เดี๋ยวมีคนมาจิกค่ะ
ถ้าอยากดู EP 2ต้องยอดวิวถึง
10ค่ะ
10 ยอดวิวถึง 10
นี่ค่ะเกาลัดนะคะที่
Subscriber ถึงเท่าไหร่คะ
5ค่ะ
เฮ้ยเรามี6แล้ว
เอาละ
เออ
7ค่ะ
7เหรอ โอเค
ซูมเข้าไป
นี่ไง แกทำเป็นกรวยๆไว้ดิ
มีหนอนไม่เอา
ไม่ใช่หนอน
หนอน เนี่ยหนอนแดก รากจันหอม ดูรากจันหอม
ไหน
มันดกจังเลยล่ะแม่น้อย
เด็ดไปเยอะแล้ว
เหรอ
ต้องตอน
เอาไปทำแม่น้อยตอนให้หนูมั้งสิ
ตอนให้พี่ยุ้ยตอนให้
เอาไปปลูก เอาไปปลูกตรงหน้าบ้าน
เด็ดไปหลายลูกเลยเด็ดไปเลยอะค่ะ
เนี่ย ห นูโดนหนึ่งจึกด้วยแหละ
ขนาดน้ำ
หนูจะ
นั่นน่ะลูกใหญ่ๆนั่นน่ะหนุนเหลืองนู่นก็มีนะ
ขอสองลูกนะแม่น้อย
ห้าหกลูกเด็ดไปให้ลูก นั่นน่ะเหลืองห้อย
เก็บมะนาว
เอาคั่วหรือไม่คั่ว
อันนี้เอา
เดี๋ยวเอาคั่วเลยหนามลูกเนาะ
หนามใช่ไหมแม่น้อย
มันมีหนาม
หนามมันทิ่มแบบไอ้นี่มากเลยอะแม่น้อย
หนามมันเยอะ
เลมอนเนส เลมอนนี่ พอแล้วแม่น้อยขอบคุณค่ะ
นู่นนู่นลูกอ่ะห้อยน่ะ
พอแล้วแม่น้อย
พอแล้วค่ะแม่น้อย
เนี่ยลูกใหญ่นะลูก
ยังไม่ค่อยเหลืองเลยไม่เป็นไรแต่แม่น้อย
พอแล้ว
กินได้ น้ำเยอะดีนะแม่น้อยจริงๆเนี่ย
นี่จ้ะนี่
ได้
น้ำผึ้งเลย
เนี่ยนะแม่น้อย
เออไว้ บีบกินกันน้ำผึ้งน้ำอุ่นน่ะอร่อยออก
ต้นสละ
ลูกสละ
ลูกสละอันนี้อะ
ลังนัก
ลังสละ อันนี้อะ
คนสวย
สละแอะ
สละแอะแกะ
ในบ้าน
แม่ทำขายค่ะถุงละ 100
เนี่ยร้อยเนี่ย
นี่อย่าลืมอันนี้ด้วยนะ
100ค่ะ
อันนี้ของเราใช่ไหม
100
อันอีกสองถุงนั้นของใคร
อันนั้นของแม่ยาย
ถ้าถึง100ซับนะ จะให้แม่ ทำไก่ลงปลาร้าให้ดู